แบบ new normal เนาะ
ครับผมก็เอาจริงๆก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆเป็นใหม่เหมือนกันครับผมเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเป็นการแสดงโชว์ที่ไม่ได้มีคนดูแต่ว่าเราไลฟ์ให้กับทุกคนดูซึ่งเอาจริงๆมันเป็นความรู้สึกดีมากนะครับผมที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแบบ ตัวจริงๆใกล้ๆกันแต่ว่าเราก็ยังสามารถเหมือนส่งความสุขให้กับทุกคนได้อะครับผมก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับผมที่เราจะได้มาโชว์ในเขาน์ดาวน์ด้วยตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็แบบสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่างานตัวแบบ <coughs> คอนเสิร์ตใหญ่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่าเราได้มาไลฟ์ให้กับทุกคนอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับ
มีจุดพลุด้วยวันนี้
ใช่ครับ
เป็นไงฮะพลุวันนี้สวยงามขนาดไหนเหมือน
สวยงามมากเนาะ
ครับก็จริงๆก็ทุกๆปีอยู่แล้วนะครับเซ็นทรัลเวิลด์เขาก็จะมีจุดพลุ สวยมากๆอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็อาจจะ
อืม
ไม่ได้มาดูกันตรงนี้เยอะเหมือนทุกปี แต่ว่าก็ได้ดูผ่านไลฟ์ของหลายๆช่องทางด้วยนะครับผมก็ ยังมีความสุขกันเหมือนเดิม แต่ว่าในรูปแบบใหม่อะไรเงี้ยครับผม
ครับ
อ่ะโชว์ของพวกเราทั้งสี่คนเมื่อกี้ก็มีเพลงพิเศษที่ร้องพร้อมกันทั้งสี่คนเนาะเกิดใน
ครับ
ครับผม
ก่อนในใจเวอร์ชันพิเศษ
ครับผมก็เป็นก่อนในใจที่พวกเรา น่าจะร้อง
กันครั้งแรก
ร่วมกันครั้งแรกมั้ง
ใช่ใช่ครับ
กันสี่คนครั้งแรกครับก็เป็นเพลงพิเศษที่ เรามอบให้กับทุกคนในโอกาสพิเศษที่แบบเหมือนวันนี้เราอาจจะไม่ได้มาเจอกันตรงนี้แต่ว่าเราก็จะส่งความสุขให้กับทุกคน
อืมใช่ อืม
ไปถึงทุกคนครับผม
นะอวยพรปีใหม่เอาให้ทุกคนหน่อยครับ
ไป
อวยพรปีใหม่ฮะก็ปี 2021 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาครับผม ก็ขอให้สุขภาพของทุกคนเนี่ยแข็งแรงนะครับ ก็พวกเราสี่คนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
ครับ
ไอจะหล่ออะไรไม่รู้
อ๋อได้ครับก็ <laughs> อวยพรเหมือนเมื่อกี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะให้พอไปถึงวันนี้นะครับผมวันที่31ธันวานะครับผม ของปีหน้าครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้สามารถกล้าพูดกับตัวเองได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของเราแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมว่าไม่ว่าทุกคนจะกำลังผ่านอะไรอยู่ถึงไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็นปีที่ดีของทุกคนแน่นอนครับผม
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ